อ่ะโอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อช่องเซลล์คริปโตนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ตัวของกราฟตัวของ Bitcoin ตัวของ Dogecoin แล้วก็ตัวของเหรียญต่างๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็วันนี้ถ้าหากว่าผมพูดอะไรติดขัดก็ต้องขออภัยเพราะว่าพอดีเป็นร้อนในอยู่ในปากแล้วก็เป็นเยอะมากนะครับเนาะก็คือช่วงนี้กินน้ำน้อยนะต้องดูแลตัวเองให้เยอะนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาทำคลิปมันจะพูดไม่ติดขัดนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันเดี๋ยวจะเริ่มดูจากตัวของ Bitcoin นะวันนี้ผมก็จะรีบหน่อยเนาะอ่ะแล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปของผมก็ใครที่ต้องการอยากสนับสนุนผมนะครับหรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะก็อย่าลืมกดอ่าไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่สามารถกดแชร์ตัวของคลิปได้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงกาแฟผมนะครับหรือว่าจะตัวของสนับสนุนค่าตัวของสมาชิกนะครับเดือนละสามร้อยบาทนะครับอ่ะก็คือสามารถที่จะดูไลฟ์สดได้ทุกสัปดาห์นะครับก็คือเดี๋ยวจะเริ่มประมาณช่วงสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าก็คือก่อนช่วงปีใหม่นะครับก็คือจะมีเริ่มไลฟ์แต่เป็นแบบส่วนตัวแบบสมาชิกนะครับก็คือเดี๋ยวก็จะมีแบบออกแนวแผนเทรดหรือลักษณะอะไรที่มันละเอียดและเจาะลึกกว่าตัวของที่มีอยู่ในคลิปนะครับก็จะเจาะลึกนะครับในตัวของไลฟ์นะแล้วก็สามารถที่จะขอเหรียญสดส่วนตัวได้นะครับแล้วก็จะค่อยๆวิเคราะห์ให้ทุกท่านดูนะครับประมาณนี้ก็เผื่อใครสนใจรับสามร้อยบาทนะครับโอเคมางั้นก็ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับตัวกราฟ Bitcoin นะครับก็เรียกได้ว่าที่ผมวิเคราะห์ไปนะว่าเออเนี่ยแถวช่วงโซนราคาตรงที่ หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์เนี่ยเออคือมันจบได้แล้วนะครับเออประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน เนี่ยคือมันจบตัวของชุด wave ห้าสักตัวหนึ่งแล้วนะแล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับตอนนี้มันมีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับคือราคาเนี่ยอ่ามันมีการหลุดตัวของเส้น trend line สีขาวสองสี่ตรงนี้ไปนะครับอ่ะมันมีการหลุดลงมาแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันมันมัน confirm ได้แล้วว่าบริเวณชุดเอ่อชุดเก่าตรงเนี้ยคือมันจบแล้วนะครับมันเป็นคนละชุดแล้วที่ลงมานะครับแล้วตรงเนี้ยตัวของ Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นชุดของการพักตัวนะครับซึ่งการพักตัวเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีการย่อลงมาหรือประมาณแบบ sideway สักหน่อยแต่ว่ามันก็ต้องย่อลงมาต่ำๆคือก็น่าจะสักบริเวณโซน เก้าหมื่นสองพัน นะครับโซนนี้หรือว่าบริเวณโซนราคาปัจจุบันก็ได้คือแถว เก้าหมื่นเจ็ดพัน ก็คือมันก็เริ่มพักตัวได้แล้วแหละแต่ว่าหลักๆคือ ผมให้ค่าว่าประมาณโซน เก้าหมื่นสองพัน เก้าหมื่นสามพัน เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่น่าจะพักตัวและโอเคที่สุดนะครับหรือไม่ก็โซนสักประมาณโซนอ่า แปดหมื่นหกพัน นะครับโซนนี้เนาะก็คือถ้าหากว่ามาสองโซนนี้เมื่อไหร่นะครับแปลว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่น่าสนใจในการที่ที่ที่ตัวของ Bitcoin เนี่ยเขามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็เป็นสองโซนที่เรียกว่าถ้าลงมาเนี่ย ยังไงก็มีการอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าว่าลงมาไม่ถึงเนี่ยก็คือก็ตัวของ Bitcoin นะครับเขาอาจจะเป็นลักษณะที่ถ้ามันลงมาไม่ถึง เก้าหมื่นสองพัน กับตัว แปดหมื่นหกพัน ใช่ไหมก็อาจจะแบบมีการปรับตัวขึ้นไปต่อไงแล้วก็ sideway sideway แล้วก็ขึ้นต่อในภาพใหญ่ไปต่อก็ได้นะครับเนาะก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งแบบเนี้ยอ่ามันก็จะเป็นกรณีที่ผมนับบริเวณตรงทั้งหมดผิดนะอย่างที่บอกไว้คลิปที่แล้วเนาะอ่ะวันเนี้ยก็คืออัปเดตตัวของ Bitcoin น่ะอ่าส่วนตัวมุมมองน่ะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนเยอะนะครับมองแค่ว่าที่ลงมาเนี่ยก็คือยังมีโอกาสลงมาต่ออีกหน่อยก็ได้หรือว่าจะขึ้นไปเลยก็ได้แต่หลักๆคือส่วนตัว อ่าถ้าจะมองทิ้งหนักๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูอาการก่อนมันผมว่ามันค่อนข้างยากแล้วนะครับเพราะด้วยความที่ปัจจุบันนับสี่ชั่วโมงเนี่ยตัวของอ่าเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ไซแป๊บหนึ่งนะนี่ก็คือตัวของไอไซนะครับมันลงมาโซน oversold แล้วนะก็แล้วก็ตัวของ ไอ โอ มันก็ มันมันมันก็เริ่มชัดแล้วนะครับก็เลยมองว่าถ้ามันจะลงต่อแบบสมมติว่ามันจะทิ้งดิ่งลงมาแบบแรงๆเนี่ยคือยังไงมันก็ต้องมีการ sideway ก่อนสักระยะหนึ่งแถวโซน เก้าหมื่นสองพัน เก้าหมื่นสามพัน โซนเนี้ยถ้ามันต้องการจะลงต่อแต่ตอนนั้นนะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้อีกรอบนะครับส่วนตัวของ Bitcoin ส่วนตัวมองว่าตรงเนี้ยก็คือมองว่าพักตัวแล้วก็เด้งนะครับประมาณนี้เนาะโซนของตัว Bitcoin นะครับต่อมาครับเป็นตัวของตัว Dogecoin นะมา Doge เนี่ยมา Doge เนี่ยก็เรียกได้ว่าอ่าเป็นตัวที่ยอดฮิตเลยนะครับแล้วก็ผมทำคลิปไปทุกคนก็ชอบมากนะทุกคนก็เห็นว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยแล้วโอเคก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็ตัว Dogecoin เนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับก็คือที่ผมมองว่ามันเป็นตัวของหนึ่ง สองแล้วก็สามใช่ไหมตรงนี้กำลังทำสี่แล้วขึ้นห้าใช่ไหมไม่รู้สามยอดไหนแต่ว่าอาจจะยอดตรงนี้ก็ได้หรือยอดตรงนี้ก็ได้สักยอดหนึ่งครับแต่ว่าบริเวณทั้งหมดเนี่ยที่ทำเนี่ย มันเป็นสี่นะครับแล้วมองว่าตรงเนี้ยยังไงเลยคือสี่เนี่ยมันจบแล้วก็ได้หรือยังไม่จบก็ได้แต่หลักๆคือถ้ามันต้องการที่จะขึ้นไปแบบโซนแบบหนึ่งดอลลาร์สามดอลลาร์ห้าดอลลาร์หกดอลลาร์อะไรแบบเนี้ยแบบที่มันที่มันไปได้ไกลหรือหกดอลลาร์ที่แบบผมได้พูดไว้ในตอนคลิปวิเคราะห์หมาเนี่ยคือตัวของ wave สี่เนี่ยมันต้องปรับให้ใหญ่กว่านี้นะอ่ะมันต้องปรับ sideway ให้มันนานๆเลยครับประมาณช่วงปีหน้าแล้วค่อยขึ้นครับอ่ะซึ่งถ้าหากว่าบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่มันกำลัง sideway หรือเคลื่อนที่อยู่เนี่ยมันย่อไม่ลึกย่อไม่ลึกก็คือย่ออยู่แถวโซนตรงราคานี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูเนาะถ้ามันย่ออยู่แถวโซนช่วงราคาตรง ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์นะซึ่งตัวนี้ลงมาแตะแล้วมีอาการนะครับกับโซนประมาณ ศูนย์จุดสองหก เนี่ยไม่ควรย่อต่ำกว่า ศูนย์จุดสองหก นะแต่ส่วนตัวมองว่าโอกาสที่จะ ปรับตัวแล้วย่อได้มากสุดก็มองแถวประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับโซนนี้นะ ที่มองว่าไม่ควรหลุดแถว ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ไปแล้วนะครับถ้าหลุดถ้าหลุด ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ไปก็อาจจะลงไป ศูนย์จุดสองหก เอ้ย ศูนย์จุดสองหก ดอลลาร์นะครับแต่ว่าไม่ควรลงไปต่ำกว่านี้แล้วเพราะต่ำกว่านี้มันจะเป็นการเสียทรงนะครับดังนั้นเลยคือตรงเนี้ยลักษณะเนี่ยมองว่ามันอาจจะเป็น sideway สักระยะหนึ่งประมาณช่วงแถวถึงประมาณปีหน้าช่วงเดือนมกรานะครับ sideway ไปเลยนานๆนะครับหรืออาจจะ sideway ไปถึงช่วงกุมภาก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเนาะแล้วก็เสร็จแล้วตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะที่สองเนี่ยมันส่งพลังได้สองเนี่ยมันเป็นแฟตนะครับ สี่มันเป็นตัวของไม่เป็น triangle ก็เป็นตัวของ combination combination ก็คือเป็นการผสมผสานที่แบบเป็น เอ บี ซี เอ็กซ์ เอ บี ซี หรือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ผมจะเรียกเป็น combination นะครับก็คือตรงเนี้ยมันก็จะ มันก็จะเป็น wave สี่ที่เป็น wave สี่ เอ็กซ์ นะเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับอ่าเป็นสี่ขยายแล้วก็มันจะจะทำให้เกิดตัวของห้าขยายนะครับนี่ประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าหากว่ากรณีที่ตรงนี้มันเป็นกรณีหนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่ เอ็กซ์ แล้วขึ้น ห้า เอ็กซ์ จริงๆนะครับที่เป็น ห้า เอ็กซ์ จริงๆนะครับ ต่ำๆเลยคือเนี่ยก็คือไอตัวของจุดเริ่มต้นวับ wave สามมา wave สี่นะครับวางมั่วๆไว้ก่อนเนาะก็คือต่ำๆเนี่ยมัน ร้อยหกจุดแปด ก็ประมาณแถวช่วง สาม ดอลกว่าเนี่ยมันมีโอกาสไปได้สูงนะครับถ้าเกิดกรณีเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับเนาะเรือจะไปได้ถึงนู่นเลยก็ได้แบบกาวๆแต่ว่าส่วนตัวมองแค่โซนนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูอาการหน้างานแต่ผมว่ามั่นใจยังไงคือใน wave ห้า เอ็กซ์ อ่ะ ยังไงมันก็ต้องมี wave หนึ่งที่เป็น wave extension ใช่ไหมก็อาจจะเป็น wave สามที่มันอาจจะ feel แบบเหมือนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็แทงแบบไส้สูงๆไงแล้วก็ปรับสี่ลงลึกๆอะไรเงี้ยแล้วห้า fail อะไรเงี้ยนะครับซึ่งไอ้ตรง wave สามตรงเนี้ยมันมีโอกาสไปถึงหกดอลแล้วเราก็หาเขาเรียกว่าเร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 าหาจังหวะแล้วก็เราก็อาจจะแบบเหมือนแบบหาจังหวะทำกำไรในโซนนั้นกรณีที่มันเกิดตัวของ ห้า เอ็กซ์ นะครับเนาะอ่าแต่ก่อนที่จะเกิด ห้า เอ็กซ์ หรือก่อนที่มันจะขึ้นไปเนี่ยครับเนาะก่อนที่มันขึ้นไปเนี่ยให้เรามาลุ้นตรงนี้กันก่อน <laughs> มาลุ้นตรงบริเวณตรงราคาแถวช่วง ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดสองหก ให้มันยืนให้ได้ก่อนครับ แล้ว sideway ไปเลยนานๆนะครับประมาณแถวช่วงประมาณเดือนมกราไม่กุมภาปีหน้าเลยครับเนาะแต่ไม่เกินเดือนมีนาคมประมาณโซนนั้นแล้วก็เสร็จแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับ sideway ไปเลยนานๆนะครับแล้วตอนนั้นนะผมมั่นใจว่าตอนที่มันกำลังจะขึ้นเนี่ยยังไงก็มีข่าวมาอย่างแน่นอนอีลอนมัสก์อาจจะออกมาหรือใครสักคนอาจจะออกมาทำอะไรนะครับแต่ผมมั่นใจยังไงก็มีข่าวมาสนับสนุนอย่างแน่นอนถ้าถ้าเกิดกรณีที่ต้อง Dogecoin เนี่ยมันต้องการจะขึ้นแรงๆแบบนั้นนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันก็อันนี้ก็มองว่า Dogecoin เนี่ยมันลงมาแตะโซนสำคัญแล้วครับที่เอ่อเป็นโซนที่แบบ ถ้ามีอาการแถวเนี้ยก็บอกว่ามีนัยสำคัญนะครับมีข้อมูลสำคัญซึ่งถ้าไปดูในภาพย่อยนะก็จะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้นะครับไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นอะไรจริงๆคือตัวของ Doge เนี่ยมัน ที่ลงมาเนี่ยมันจะปรับเป็นตัวของ เอ บี ซี แบบนี้ก็ได้นะ เอ บี ซี แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ดูค่อนข้างฝืนผมมองว่ามันอาจจะเป็น feel แบบนี้มากกว่านะ feel เหมือนตรงนี้ก็เป็น triangle สักตัวหนึ่งเป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C นะครับตรงนี้กำลังทำขึ้นดีอยู่แล้วเป็น E ครับแบบนี้ลักษณะแบบแบบนี้หรือเปล่านะครับที่เป็น triangle นะตรงนี้ A และตรงนี้ B ตรงนี้ A B C เป็น C ตรงนี้ขึ้น D ปุ๊บปุ๊บนานๆแล้วก็ทำ E เป็น sideway อะไรเงี้ยอ่าแบบเนี้ยเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่นะครับซึ่ง triangle ตรงเนี้ยมันจะเป็น triangle ที่มันเป็นรูปแบบไม่ปกตินะครับเนาะมันจะเป็นรูปแบบที่ไม่ปกติคือมันจะสลับคือตัวของอ่า B กับ D อ่ะมันจะสลับกันนะครับมันก็ มันก็ได้แหละมันมันเนื้อไม่ผิดนะครับมันก็เป็น triangle อีกรูปแบบหนึ่งดังนั้นตรงเนี้ยก็มองว่าเฮ้ยมีโอกาสเกิดลักษณะแบบนี้แล้วมันก็จะทำให้เกิดตัวของ wave สี่ เอ็กซ์ นะครับส่งผลทำให้เกิด ห้า เอ็กซ์ ขึ้นอย่างรุนแรงนะครับก็ลุ้นกันว่าตรงนี้จะเกิดหรือเปล่าแต่ส่วนตัวก็ตอนนี้ Dogecoin นะครับลงมาถึงโซนสำคัญแล้วก็คือโซน Fibonacci สามสามแปดจุดสองกับโซนห้าสิบนะครับนี่ ก็คือโซนนี้นะครับเห็นใช่ไหมเนี่ยเห็นใช่ไหมว่ามันแตะปุ๊บมีอาการนะครับเนาะก็ให้ไว้สองราคาแล้วกันก็คือ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์กับ ศูน ศูนย์จุดสองหก นะครับ ก็คือประมาณนี้ของตัว Dogecoin ครับ แล้วก็ Dogecoin ก็คือจริงๆมีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยคือสำคัญมากสำคัญมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำเสนอให้ทุกคนเห็นด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็จะวิเคราะห์แค่ สอง ตัวก่อนแล้วกันก็คือเป็นตัวของ Bitcoin และตัวของ Doge นะครับ ก็จะวิเคราะห์สั้นๆให้เห็นภาพก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกอะไรในภายหลังนะ เพราะว่าผมอาจจะทำคลิปแยกเยอะเพราะรู้สึกว่าเหมือนคนเริ่มสนใจทำเป็นทีละหัวข้อน่าจะโอเคกว่านะครับแล้วรีบสรุปนะครับ เพราะว่าคลิปนานเกินไปมันไม่ดีนะ เพราะว่าคน อ่าบางคนเขาไม่มีเวลาดูนะครับอ่ะก็คือตัวของ Dogecoin นะครับไอ้นี่คือไอ้มุมมองภาพใหญ่ที่ผมวิเคราะห์ไว้ไว้ใช่ไหมว่ามันจะไปโซนหกดอลเจ็ดดอลประมาณโซนนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับอ่ะลบก่อนเนาะก็คือถ้าว่าทุกคนเปิดกราฟตัวของแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมก็คือขึ้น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 อย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณจะเห็นว่าไอ้ยอดล่าสุดตรงนี้ครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมปรับแล้วลักษณะแบบกราฟเหมือนที่ทุกท่านเห็นแล้วกัน ก็คือไอ้ยอดที่มันขึ้นมาล่าสุดนะที่ผมวงกลมก็คือตอนช่วงเนี้ยปัจจุบันก็คือไอเดือนธันวาเดือนปีไอของปีสองสี่ก็คือปีเนี้ยวันเนี้ยนะครับที่ที่ผมลงคลิปนะครับอ่ากับตอนช่วง all time high รอบที่แล้วนะครับตอนปีสองหนึ่งช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเออเอ้ย พฤษภาพฤษภาคมไม่ยนอะไรกัน <laughs> ขออภัยแต่เดือนพฤษภานะครับก็คือไอเนี้ย มันมี all time high ใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันยังไม่มี all time high นะครับตัวของแท่งเทียนนะแต่ว่าถ้าเราไปดูตัวของเอ่อกราฟที่เป็นกราฟราคาเฉลี่ยหรือว่าตัวของเส้นลายนะครับที่เป็นราคาปิดของแท่งนะครับนี่ทุกคนเห็นอะไรไหมอ่าทุกคนเห็นอะไรไหมนะครับปุ๊บอ่าคุณเห็นอะไรไหม ว่าตอนเนี้ยตัวของ Dogecoin นะครับราคาเส้นลายเนี่ยนะครับอันนี้คือ all time high ก่อนหน้านะตอนปีสองหนึ่งนะครับมันอยู่ที่ราคาเอ่อราคา ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสามสี่ ดอลลาร์ใช่ไหมอันนี้คือราคาเฉลี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยราคาเฉลี่ยมันเกินไปแล้วนะครับมันขึ้นไปปิดเอ่อตอนเดือนที่แล้วนะมันขึ้นไปปิดตรงราคานี้ครับตรง ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ศูนย์จุดสี่สอง นี่เห็นใช่ไหมว่าราคาเฉลี่ยน่ะ มันขึ้นเกิน high ไปแล้วนะครับในภาพใหญ่มันมองว่าถ้าเป็นราคาเฉลี่ยที่เป็นแบบตัวของแท่งเทียนปิดนะที่ไม่ใช่แบบไส้นะก็คือตรงเนี้ยมันมีการทำ all time high แล้วนะครับอันนี้คือย้ำในราคาเฉลี่ยนะราคาเฉลี่ยไอ้ที่มันปิดแท่งเทียนนะครับไม่ใช่ราคาซื้อซื้อเอ่อของแท่งเทียนมันเป็นเส้นลายเออเส้นลายคือมันเกินไปแล้วนะครับเนาะแต่มันยังไม่ได้ทำ all time high แต่แค่กรณีตรงเนี้ย high มันสูงกว่าแล้วนะครับแล้วตรงเนี้ยมันยก low ด้วยมันไม่มีการทำทำ low เลยนะครับดังนั้นผมมองว่าตรงเนี้ยถ้าหากว่าเขาต้องการที่อยากจะขึ้นต่อน่ะตรงเนี้ยไอ้ที่กำลังขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยราคาปิดแท่งเนี่ยมันมันมันสูงกว่าตอนช่วง เอ่อปีสองหนึ่งนะครับตอนที่ all time high รอบที่แล้วช่วงเดือนเมษาพฤษภาอะไรแบบนี้คือตัวเนี้ยสัญญาณมันมาแล้วนะครับตัวของ Dogecoin แต่แค่ กำลังรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์เลยนะครับ ตอนนี้คืออ่าอันนี้อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์แล้วนะการวิเคราะห์แบบในมุมมองของผมและความคิดของผมไม่เกี่ยวอะไรกับกราฟนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนก็คือจะเกี่ยวกับเงินลงทุนมากกว่า ก็คือในช่วงปีอ่าสองหนึ่งรอบที่แล้ว ปีสองหนึ่งรอบที่แล้วนะครับ ไอตัวของ all time high หรือว่าตัวของ cycle bitcoin คริปโตคริปโตรอบที่แล้วตอนปีสองหนึ่งอ่ะก็คือเงินที่เข้ามาส่วนใหญ่อ่ะมันเข้ามาเพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นมันเกิดโควิดด้วยใช่ไหมแล้วคนก็ออกไปทำงานไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับเขาก็แจกเงินแจกเงินมาแล้วคนก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรก็เอาเงินไปลงทุนไปซื้อพวกพวกแบบคริปโตอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นขึ้นกันใช่ไหมเออแล้วคนส่วนใหญ่อ่ะก็คือจะเป็นรายย่อยใช่ไหมซึ่งรายย่อยอ่ะมันมีจำนวนเยอะก็จริงแต่เงินเขามีจำนวนน้อยแต่ว่าจำนวนผู้คนที่เยอะบวกกับจำนวนที่น้อยรวมกันล่ะมันทำให้ตัวของราคามันไปได้แล้วมันเกิดความไฮนะครับมันเกิดกระแสนะครับกระแสจะมาจากผู้คนนะครับกระแสไม่ได้มาจากเงินกระแสจะมาจากผู้คนซึ่งรอบที่แล้วเป็นรายย่อยใช่ไหมกระแสมาเยอะนะครับแต่รอบเนี้ยนะครับรอบนี้เนาะราคานะขึ้นมาสูงกว่าจุดรอบที่แล้วไม่ว่าจะเป็น bitcoin หรือเหรียญหลายๆเหรียญครับขึ้นมาสูงกว่า all time high รอบที่แล้ว หรือ cycle รอบที่แล้วที่คนไฮกันครับที่รายย่อยไฮกันแต่รายย่อยอ่ะยังลังเลอยู่นะครับบางคนยังไม่กลับเข้ามาตลาดนะครับแต่เห็นแล้วว่าเฮ้ยเนี่ย bitcoin มันมันเกินแล้วแต่ว่าไม่ได้เข้ามาซื้อเพราะว่าด้วยความที่เห็นว่ามันก็แพงใช่ไหมมันก็แพงสำหรับเขาแล้วก็บวกกับเอ่อเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อตรงไหนอารมณ์ยังไม่ค่อยมีคือแบบเหมือนแบบเขาก็อยากซื้อแหละแต่เขาก็แค่เหมือนแบบยังตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลยังไม่ค่อยกล้าซื้ออ่ะยังไม่ค่อยกล้าซื้อแต่ว่าเริ่มเข้ามาดูละเริ่มเข้ามาดูหน่อยหนึ่งละนะครับอ่ะก็คือผมก็สังเกตจากตัวของอัลกอริทึม YouTube และบวกกับตัวของกระแสอ่าช่องของผมด้วยนะครับก็คือเหมือนมันเริ่มมาละแต่ว่าบางคนก็ดูละแต่ว่าแค่ยังไม่กล้ามั่นใจที่จะเข้าซื้อหรือเข้าตลาดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมว่าไอ้ตัวที่จะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับเงินรายย่อยเนี่ยเข้ามาคือตอนเนี้ยเงินอ่ะที่มันเข้าอ่ะมันมีแค่เงินของรายใหญ่ที่เป็นกองทุนนะที่เป็นกองทุนอย่างเดียวเท่านั้นนะอ่าพวกกองทุนพวกแบบอ่าวาฬใหญ่ๆหรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาอย่างเดียวแล้วส่วนใหญ่จะเข้า bitcoin ใช่ไหมอ่ะแต่รายย่อยอ่ะไม่ได้แทบไม่ได้เข้า bitcoin เลยรายย่อยยังไม่ได้เข้าอะไรเข้าออคอยหน่อยหนึ่งบ้างก็คือคนที่ยังอยู่ในตลาดหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่แต่มันน้อยมันยังน้อยอยู่กระแสยังไม่ค่อยเยอะแต่ผมว่าไอ้ตัวที่มันจะเรียกให้รายย่อยกลับมานะครับก็มีไม่กี่ตัวหรอกที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาก็คือไม่ตัวของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เป็นตัวของ Doge นะครับซึ่งผมว่าตัว Dogecoin เนี่ยคือคนไทยหลายคนที่เคยเล่นคริปโตมานะครับยังไงคือก็ต้องรู้จักมันอยู่แล้วแล้วก็เคยเห็นมันอยู่แล้วนะครับดังนั้นตรงเนี้ยผมว่าไอ้ตัว Dogecoin เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่เรียกให้ตลาดของตัวรายย่อยเนี่ยมันกลับมาแล้วเงินของรายย่อยเนี่ยมันเข้ามานะครับซึ่งตอนเนี้ยทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเงินรายย่อยเนี่ยส่วนใหญ่อะยังเข้ามาไม่เยอะนะครับยังเข้ามาไม่เยอะตลาดยังไม่หายแต่ราคานะครับมาจ่อเรียกได้ว่าเหมือนกับ มาจ่อตรงราคาแถวช่วง ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์กว่าแล้วอ่ะก็คือราคาเฉลี่ยปิดแท่งของของเอ่อ all time high รอบที่แล้วแล้วอ่ะครับก็คือมาจ่อตรงนี้แล้ว แล้วถ้าเงินรายย่อยเข้ามายังไงคือมันก็ไปต่อได้ เพราะว่าเหมือนกับเงินที่เข้ามาส่วนใหญ่มันยังมันยังไม่ได้เข้ามาเลยของตัวรายย่อยนะครับมันยังไม่ได้เข้ามาเลย ดังนั้นตรงเนี้ยถ้ารายย่อยเข้ามาตรงเนี้ยกระแสให้เข้ามายังไงก็ไปต่อได้นะครับไปต่อได้เลยมีโอกาส all time high ได้สูงนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วก็บวกกับถ้าหากว่ารายใหญ่ที่เขาเอาเงินเข้า bitcoin เนี่ยอยู่ๆเขาขาย bitcoin มาใช่ไหมเขาก็ก็ต้องตามตาม cycle ของตัวตลาดอยู่แล้ว ก็คือมันจะมีเข้าตัวของ bitcoin ใช่ไหมอ่ะก็คือมันเข้าตัวของ BTC ก่อน เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ไปตัวของเอาคอยใช่ไหมเอาคอยพอเอาคอยเสร็จปุ๊บอ่ะก็วกกลับมาตัวของ meme coin นะครับตัวของ meme coin นะครับซึ่ง cycle ตลาดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเข้า bitcoin แล้วมาเอาคอยแล้วมา meme coin นะครับนี่ซึ่งตอนเนี้ยเราอ่ะกำลังอยู่ในช่วงที่เป็น bitcoin กำลังจะเข้าเอาคอยอยู่นะครับอ่ะก็คือกำลังจะเรียกรายย่อยละอ่ะกำลังจะเรียกรายย่อยแล้วพอเอาคอยเสร็จปุ๊บมา meme coin เนี่ยอันเนี้ยเรียกรายย่อยของจริงนะครับตอนเนี้ยเราอยู่เราเราอยู่ช่วงนี้แล้วครับช่วงไอไอกำลังจะเข้าเอาคอยแล้วก็มา meme coin นะครับดังนั้นตรงเนี้ยก็คือผมถึงบอกว่าเออใน Dogecoin เนี่ยน่าจะเป็นม้ามืดนะครับตัวหนึ่งของตัว cycle ตลาดรอบนี้นะครับถ้ากรณีที่ตลาดกลับมาและกรณีที่ Bitcoin ไม่ได้ร่วงแรงมาก แล้วก็สามารถเรียกให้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 กลุ่มรายย่อย หรือมีกระแสและกที่สามารถเรียกให้รายย่อยเนี่ยเข้ามาตลาดคริปโตได้ ถ้าเรียกเข้ามาได้เมื่อไหร่นะมั่นใจว่าคริปโตปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไปต่ออย่างแน่นอน แต่ถ้าไม่สามารถเรียกมาได้ก็คือตลาดคริปโตก็คือก็จะซบเซาลงมาเหมือนที่ผ่านมานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์ของผมนะครับ ก็อันนี้ก็ผมไม่รู้ว่าทุกคนมีความคิดแบบเดียวลักษณะแบบผมกันหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใครที่มีข้อมูลหรือมีความคิดเห็นอะไรไงก็สามารถแชร์มาได้นะครับ ถ้าว่ามีข้อมูลอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็สามารถช่วยกันคอมเมนต์ได้นะ เพราะว่าเผื่อจะเป็นข้อมูลสำคัญที่เอาไว้ใช้ในการลงทุนของตัวตลาดคริปโตนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันทุกคนก็โชคดีผมสวัสดีครับ